ครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะทำให้ลุคอย่างนี้กลายเป็นลุคอย่างนี้ด้วยการจัดไฟ Nanlite กี่ตัวนะครับผมไป สวัสดีครับผม JiNN จากช่อง DHR นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ดู JiNN จัดไฟตามบ้านอยู่ตอนนี้นะครับอย่าลืมที่จะสวมหน้ากากกันด้วยนะครับไม่ว่าจะดู indoor หรือ outdoor โดยเฉพาะ outdoor นะครับแล้วก็รักษาตัวจากโควิดอย่าลืมสเปรย์ ล้างมือบ่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันนะครับไปไปดู ดี พี กันเลยดีกว่าไป ครับสวัสดีครับวันนี้ JiNN จากช่อง DHR นะครับและรายการ JiNN จัดไฟอีกรอบนะครับแล้ววันนี้มาที่บ้านนี่ครับผมครูชัยนะครับเพจ
สวัสดีครับผม
M.I.B ครับผม
ชัยจากช่อง DHR เหมือนกันครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะให้ครูชัยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับคุณชัยครับผมก็จากเพจคุณชัย เอ็ม อี Martin Black ครับเป็นวิทยากรแล้วก็ที่ปรึกษาด้านการออนไลน์ครับผม
Nanlite จะมาจัดไฟให้ครูชัยครับ
อืมอยากโดนจัดมากเลย จัดไฟเหมือนส่ง
จัดไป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 
อ่าจัดไฟต้องถามว่าจัดไฟเหรอใช่อ่าอ่า
อ๋อ ครูชัยอยากได้โจทย์แบบไหนครับอยากได้แบบไฟแบบไหนไหม
ผมอยากเท่าที่ผมดูนะผมเสพงานของแบบตามเพจต่างๆ
อืม
creator ต่างๆผมชอบไฟแบบพี่กิตลีมันมีความคลาสสิกไม่ได้แบบชงชาแล้วก็แบบหน้านุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ มันมีความเป็นธรรมชาติมันมีความมีคลาสอยู่ในนั้นความน่าเชื่อถืออย่างนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ อยากได้แบบนั้น
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
อืม จัดไฟนะ
จัดไปครับ
<laughs> อ่ะไฟ
อ่ะเดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์มาให้ดูก่อนแล้วกัน
โอ้โห ไฟดีมากเลยนะ
เป็นไฟที่สวยมากเลย
ไม่ใช่อ๋อนี่โฟมโฟมโฟม
นี่ครับครู
อันนี้เราเรียกว่าไฟอะไรครับ
อันนี้เป็นไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี ครับ
อ๋อ
จะเป็นไฟที่เปิดปุ๊บแรงปั๊บเลย
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ร่วมกับตัวนี้มันจะเป็นโดมทำให้ไฟมัน soft ขึ้น
อืม
เวลาที่ถ้าสมมติเราใช้ตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยยิงเข้ามาเงามันจะแข็งแต่ถ้าคุณจะอยากได้แบบ
อ่า
soft ๆเนี่ยผมเอาโดมมาให้ด้วยมันจะเหมือนเป็นผมจะเรียกกระด้งแล้วกัน
อ๋อ อันเนี้ยไฟจะแรงและอันเนี้ยทำให้
จะเหมือนกระด้งอะ นะ
soft ลงซึ่งอันเนี้ยถ้าไม่มีอันเนี้ยก็จะทำให้ไฟแข็ง
ทำให้ soft ลง ทำให้ไฟแข็ง
ถ้าช่วงไหนผมไม่แข็งก็ใช้ไฟนี้
ได้ครับ
<laughs> ไม่ใช่คนละไฟคนละอย่างกันอ๋อโอเค
เปิดให้ครูชัยดูอันนี้จะเป็นเหมือนที่ทุกบ้านได้เหมือนกันพี่ก๊อฟ
อ่า
พี่ก๊อฟมาเยือนได้พี่กิฟลีได้
บอกชื่อรุ่นเขาหน่อยเผื่อใครอยากไปซื้อตามรุ่นนี้รุ่นชื่อว่า P
เอ๊ะมันชื่อรุ่นอะไรวะ
พี เจ เอฟ แซด อ่ะตัวขึ้นข้างล่างแล้วนะครับเผื่อใครไปซื้อตาม
นี่ อ่ะเป็นสปอตไลท์ครับซึ่งปกติแล้วมันก็คือฉายไฟลงข้างหลังนี่แหละแต่ว่าคน
ลงหลังผมเหรอ
ลงพวก background ข้างหลัง
อ๋อหลังอ๋อโอเค
นี่เป็นมูลี่
อ๋อหมายถึงทำให้เกิดลายที่ background ไฟด้านหลังของเรา
ใช่เหมือนที่ถ้าของกิฟลีก็คือเขาจะมีเหมือนมูลี่แสงพระอาทิตย์เข้ามาใช่ไหมครับ
อ๋ออ๋อไม่ได้มาจากแสงข้างไม่ได้มาจากแสงดวงอาทิตย์
เป็นแสงประดิษฐ์ขึ้นครับ
อ๋อนี่น่าสนใจ
ซึ่งเอามาให้ด้วย
อ๋อคือถ้าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอันเนี้ยจะเป็นไฟส่องหน้าเราซึ่งจะช่วยลดกำลังโดยโดมอันนี้ส่วนอันเนี้ยเป็นไฟส่องหลังเพื่อสร้างมิติหรือสร้างลูกเล่นบางอย่างอ๋อน่าสนใจ
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองจัดกับห้องนี้นี่แหละ
โอเคจัดไปฮะ
ก็ surface มานั่งตรงนี้ก็ง่ายแล้วก็เดี๋ยวอาจจะยิงมาด้านหนึ่งแล้วก็ปิดม่านให้หมดเพราะผู้ชายโชคดีมีม่านด้วยงั้นเดี๋ยวเอาของขึ้นแล้วก็ลองจัดกันเลยดีกว่า
อ่ะ อ้าวจัดไปฮะ
ก็เดี๋ยวพอเวลาจะจัดไฟอะครับผู้ชัยเดี๋ยวพวกเราก็ปิดม่าน
ครับ
เราจะได้คุมได้เพราะว่าถ้าปล่อยเปิดม่านมันแสงอาทิตย์มันวิ่งตลอดเวลาบางทีก็เมฆนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราจะปิดแล้วก็เราจะใช้
อ่า อ่า
key light ตัวเดียว ที่ใช้ตัวเดียวเพราะว่าใช้หลักการจัดแบบธรรมชาติว่าพระอาทิตย์มีดวงเดียว
อ๋อ นั่นแปลว่าเวลาเราจัดไฟเนี่ย ถ้าสมมติเรามี key light ตรงเนี้ยแปลว่าเราก็จะตัดซอสอื่นของไฟ
ครับผม
ไม่ว่าเป็นซอสไฟธรรมชาติ หรือว่าไฟที่อยู่ที่ออฟฟิศหรืออะไรตัดทิ้งหมดได้เลย
ตัดทิ้งหมดได้เลยครับคือไฟอ่ะสามารถจัดหลาย position หลายดวงได้
ครับ
ดวงที่มันเหมือนเป็นดวง main อ่ะ
อ่า
ควรจะมีแค่ตัวเดียว
จัดไป เพราะงั้นเดี๋ยวเราก็จะปิดม่านแล้วเราจัดไฟโดยใช้ key light อันนี้
ปิดม่านจัดไฟกัน ใช่ครับ
นะฮะ ซึ่งเป็นไฟของ Nanlite รุ่น
รุ่น เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบครับ
เย่เคไปอยู่แล้วครับ
เกือบแล้วกู หันไม่มองพอดีเมื่อกี้
<laughs>
ที่จริงแล้วถ้าไม่ใช้โดมเนี่ยก็สามารถยิงขึ้นเพดานอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ ถ้ายิงขึ้นเพดานแล้วมันจะ soft ลง เพราะว่าแสงแม่งจริงแสงแม่งก็สว่างพออยู่แล้วโหถึงขั้นต้องใส่แว่นตาดำเลยเหรอ
แพ้แสง
แพ้แสง
เล่นตัวไหนมาปะเนี่ย
ทำไรวัยรุ่น ทำไรเอาไว้รุ่น ถ้าสมมติจ่อไปตรงๆอย่างเงี้ย จะเห็นเลยว่าเงาตามจมูกเงาตามอะไรเนี่ยมันจะชัดมาก อย่างเงี้ยคือ hard light ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่สวยเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นโดมดีกว่า
อันนี้นอกถ้าเราอยาก soft โดยที่ไม่ใช้โดมได้ไหมฮะ ต้องใช้วิธีการไหนนะฮะ
ได้ครับ ยิงขึ้นเพดาน
อ่ะไหนลองยิงขึ้นไปดานดูอ่ะดูหน้าผมไหมอ่ะ soft ลงไหมฮะ เป็นไงฮะ อ่า นี่คือเป็นวิธีในการใช้ไฟ key light ของเราเนี่ย ถ้าไม่อยากให้หน้าเราแข็งเกินไป ถ้าไม่ใส่โดมก็ยิงขึ้นเพดานได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ไอ hard light ก็คือไฟอะไรก็ตามที่เป็น beam มาจากจุดเล็กๆ
อ่า
อย่างพระอาทิตย์เนี่ยเป็น beam ลงมาเนี่ยถือว่าเป็น
ฮะ
hard light แต่พระอาทิตย์ถ้ามีเมฆเข้ามาคุมเนี่ย
อืม อืม
มันจะถูก diffuse ให้มันกลายเป็นไฟใหญ่ๆแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
อื มอ๋อ
เราจะเป็น soft
นี่หลักการคล้ายพระอาทิตย์โดนเมฆบัง
ใช่
อ๋อ น่าสนใจมาก ถ้าไม่ได้ถ่ายงาน beauty ที่ต้องเห็นทุกองค์ประกอบของหน้า
ใช่ครับ
เป็นถ่ายคอนเทนต์ถ่ายอะไรที่เราเน้นความเป็นธรรมชาติเนี่ย
แนะนำข้างๆ ใช่
จะควรใช้จัดทิศทางคือสูงขึ้นมาและเฉียงมาสักด้านหนึ่ง
ด้านข้าง
เพื่อให้เกิดเฉดเกิดเงาเกิดมุมเกิดอะไรว่ากันไป
ใช่ครับ เฉดเฉดเกิดเงา ทีนี้มีอีกวิธีหนึ่งเพิ่ม ถ้าสมมุติว่าอยากได้ด้านซ้ายเยอะกว่านี้โดยที่ไม่ต้องแบบขยับไฟตรงเนี้ย
อืม
ให้ไป บี ทู เอส แล้วซื้อโคม ง่ายเลยสิบบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ยใช่ครับ
โฟมอย่างนี้ครับ
เนี่ยลองผู้ชายลองดูหน้าที่นี่ก็ได้
อืม อ๋อสะท้อน
เห็นไหมมันจะสะท้อน
สะท้อนนี่เป็นเป็นผลไม้อะที่มัน
อืมอันนั้นก็ท้อน
สะท้อนเหรอ
แต่ถ้าสมมติเรามีแผ่นใหญ่ๆมันก็จะช่วยกันสะท้อน
ก็เหมือนมี reflect ได้
ใช่
รับหน้าไป
รับหน้าไป อ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าจะแตกต่างไปเลยครับครูชัยครูชัยเคยดูอนิเมะใช่ไหมที่มันจะมีตาขาวอยู่ในตาดำอะ
ฮะ อ่า สมมติว่าเคยดู
พวก cast
อ่า จะตอบไม่เคยดูเดี๋ยวก็ไปต่อไม่ได้อ่า
ไม่เป็นไร ไอ้พวก cast light นั่นน่ะ ถ้าเราใช้ไฟอย่างเงี้ย cast light มันจะขึ้นง่าย
อ่า
คือตอนเนี้ยถ้าสมมุติว่าให้กล้องถ่ายหน้าครูชัยตรงๆอ่ะ มันจะมีพวกประกายตา ภาษาไทยเรียกประกายตาใช่ไหม cast light
อ๋อ การจัดไฟแบบนี้ทำให้มี cast light ด้วยอ๋อ
ใช่
อ่า ค่อยๆ ค่อยๆ
อืม
อื้อ อืม นี่คือไฟ main ที่เราคุยกัน
ที่เราคุยกัน key light
อ่าฮะเดี๋ยววันนี้ของคุณ JiNN เนี่ยมีไฟลูกเล่นมาด้วย
ไฟลุกเล่นมาด้วยครับ
ยังไงฮะ เล่าให้ผมฟังหน่อย
มันจะเป็นไฟที่สามารถสร้างสถานการณ์ได้
ก็สามารถจำลองสถานการณ์ได้
อย่างเช่น
นะ เช่นปล้นธนาคาร
เฮ้ยเดี๋ยวคนละอันกัน
นะฮะ เป็นสถานการณ์ของจำลองเหมือน ambience บรรยากาศ
ambient เป็นมูลี่เป็นลายนู่นลายนี่
อ่า นั่นแปลว่าถ้าบ้านเราเนี่ยไม่ได้มีแสงมูลี่ หรือบางทีมันไม่ได้เวลาที่แสงสอดเข้ามาทางด้านข้างแล้ว ก็สามารถใช้พวกนี้
make ได้ครับ
make ได้ ว้าวโอ้
ที่จริงใช้คำว่า JiNN จัดไฟ อี พี ก่อนๆทุกบ้านก็ make
อ่า
make มูลี่กันขึ้นมา
โอ้ นะฮะ ก็เนี่ยวงการบันเทิงอะเนาะอืมใช่
วงการบันเทิงอะเนาะ
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เกิดบรรยากาศที่แตกต่างกันในฉากหลัง ซึ่งเราเรียกว่าคุกกี้
คุกกี้
อันนี้เป็นคุกกี้ที่สร้างบรรยากาศแสงของการเป็นมูลี่ มีเหมือนแสงมูลี่อยู่ลำไรลำไรอ่าฮะ
ใช่ครับ ใช่
ส่วนอันนี้ที่อยู่ในมือคุณเจนอ๋อ
ต้นไม้
แบบต้นไม้คือเหมือนถ่ายแสงตัดต้นไม้มา แล้วก็แบบเป็นแบบลำไรลำไรอีกเหมือนกันอ๋อ
ใช่ลำไรลำไร
น่าสนใจ
อันนี้ไม่รู้
<laughs> ก็อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า
พี่ชัยว่าไงพี่
เหมือนผ่านม่านที่มีลาย งงมาก แบบแสงผ่านม่านแล้วม่านมันมีลายของมัน แล้วมันก็แบบสะท้อนลายออกมา อ่าฮะ เราเรียกว่ามูลี่ม่านลาย
ดูดูแม่งเหมือนลาลาที่เกาะติดกระจกมากเลย
เออ
ไม่ใช่สมองเหรอพี่
โอ้ไม่ใช่สมองอ่ะโอ้โหนี่ก็ล้ำไป
นะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก อ่า คุกกี้ที่เป็นมุกลี่กันก่อน เพราะว่าอันนี้ถือว่ายูทูบเบอร์ก็ใช้เยอะ
อ่ะอันเนี้ยก็จะใส่ลงไปอย่างนี้
อ่า ดูวิธีการเลยนะ
ลองใส่ไหม
อ่า
พี่บอกคำเดียวนะ
ลองใส่ดู
ระวังบาด
นี่ใช่ไหมเอามันไม่ลงอ่ะ
อ่าเสียบไม่เข้าเสียบไม่เข้า แปลว่าผิดทิศ ผิดทิศต้องดูมุมนิดนึง
อ่ะ
อ๋อนี่
อ่า เนี่ย ไม่เคยเสียบไง
อ่า
อ่า ยังไม่เข้า ยังไม่เข้า
อ้าวยังไม่เข้าอ่ะ
ยังไม่เข้า อ่าต้อง
เฮ้ย
เข้า นี่นี่เสียบบ่อย เสียบบ่อย เสียบบ่อย
เกือบไม่เข้าแล้วกูเมื่อกี้ วันเนี้ย <laughs> ต่างจากบ้านอื่นหน่อยตรงที่ว่าเดี๋ยววันนี้เราใช้ Pana จี เอส โฟร์ กัน ปกติโปรไฟล์ที่เขาถ่ายก็คือเป็นโปรไฟล์ Picture ธรรมดา ก็เลยจะเปลี่ยน Picture Profile จาก Standard เนี่ยไปเป็น Scenario ตัวหนึ่งของที่เป็นอยู่ใน Pana เนี่ยนะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าพอเราถ่ายเป็นธรรมดาเนี่ยมันจะเป็น เจ็ดศูนย์เก้า ใช่ไหมหมายความว่าเวลาที่เราถ่ายเป็น เจ็ดศูนย์เก้า เนี่ยเราอาจจะต้องจัดไฟให้ละเอียดนิดนึงอันนี้เดี๋ยวค้างไว้เลยก็ได้เดี๋ยวจะหมุนไฟให้ดูอ่ะแล้วลองดูที่นี่ด้วยความที่ Dynamic Range มันจะรับได้น้อยกว่า เอช แอล จี กับ Log เพราะงั้นเราอาจจะต้องจัดไฟให้มันละเอียดขึ้นอีกนิดนึงแค่นั้นเองเราก็บริหารใช้ไฟแค่นั้นแหละครับก็เมื่อกี้พอมี key light เสร็จใช่ไหมครับครูชัยก็เลยเอาตัวข้างหลังเนี่ยมาเป็น
ฮะ
backlight ให้อีกตัวครับ
อ่า
ตัวนี้เอามาเป็นตัวมูลี่เนาะทำให้มันเป็น scene เดียวกันแล้วก็วางไว้ในฟากเดียวกันให้มันเหมือนมาจากมันมาจากไฟที่เป็นที่เดียวกันเนี่ย
อืม อืม
มันมาจาก direction เดียวกันแล้วก็เลยทำให้เนี่ยพอเราเอามาใส่แล้วเนี่ยมันเลยทำให้มันมีลูกเล่นมากขึ้นนั่นเอง
สุดยอด สวยมาก สวยมาก ชอบมากชอบมาก
ด้วยความยินดีครับอ่าทีนี้มันก็มีอีกตัวด้วยครับที่เรียกว่า practical light พอดีผมเห็นแรมผมเห็นเอ่อแรมตะเกียงโคมไฟ
อ่า
ภาษาไทยไหมอ่าผมเป็นโคมไฟสองตัวแรม
เห็นแรมใช่ไหมก็คือซี่โครงแกะนะฮะ
ฟิกาแรม
อ่าโคมไฟเห็น lamp ครับ
อ่ะ เราเห็นสิเราเห็นเสียงสีโคม
ใช่เห็นโคมไฟที่ตั้งอยู่
เราเห็นโคมไฟตั้งอยู่แล้วโคมไฟมันสวย
ถือว่าอันนี้เป็นอะไรนะ practical light
practical light ก็คือไฟที่อยู่ในซีนนั่นเอง ไฟที่อยู่ในเฟรมนั้นน่ะ
อ่า
เราก็เลยเอามาเปิดไว้ด้วย
อืม ซึ่งตอนนี้ที่เราจัดไฟได้สวยอย่างนี้ก็จะมี key light มี black light แล้วก็มีองค์ประกอบเล็กๆเป็น
มี black light มี
practical light นะครับซึ่งเมื่อกี้ทุกคนได้เห็นภาพ
practical light นั่นเองนะ
before ไปแล้วนี่ คือ after นะฮะ
before after ไปแล้ว
และนี่ก็เป็นผลงานของคุณจินจากเพจ DHR แล้วครับ แล้วก็อุปกรณ์ดีๆจาก Nanlite ครับ
Nanlite นะครับผม by ซี โอ บี Media นะครับ
ยอดเยี่ยม
อ่ะถ้าใครอยากจะตามครูชัยฝากช่องทางหน่อยครับ
อืม ครับก็ตามได้ที่เพจครูชัย M I B Marketing in Black ครับ เป็นความรู้ดีๆเรื่องการตลาดออนไลน์ฮะ
นะครับผมแล้วก็ JinnDHR ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าบ้านต่อไปจะไปบ้านใครนะครับผม เดี๋ยวเจอกัน
อืม
บ๊ายบาย